สวัสดีจ้า สบายดีค่ะ FC สุผู้สุคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ FC สุผู้สุคนเข้าสู่ช่องนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมนะคะ FC เนาะ มื้อนี้นะคะ บรรยากาศฝนตกเมิดมื้อเมิดคืนค่ะ FC สิออกไปถ่ายทำอีหยังก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ นําพรอยู่บ้านซื่อๆนะคะ ว่าสิถ่ายรูปฝนตกให้ FC ฝนตกช่วงนี้ฟ้าฮ้องดีๆนะคะ นําพรก็เลยสิไกด์เพลงให้ FC ของนําพรได้ฟังนะคะ เพราะว่าบทเพลงนี้นําพรเพิ่งแต่งมื้อเช้าวานนี้ค่ะ FC แต่งมื้อเช้าวานนี้ช่วงค่อนรุ่งนะคะ ประมาณตี 3 ตี 4 บรรยากาศกำลังได้ฟีลนะคะ บทเพลงนี้นะคะ แต่งมาจากแรงบันดาลใจนะคะ เกี่ยวแก่กับคนรักที่ตัดพ้อต่อว่ากันนะคะ เพราะว่าฝ่ายชายและฝ่ายหญิง ความรักนี้นะคะ ความรักนี้เป็นความรักที่อยู่ระยะห่าง แค่ระยะทางนะคะ อยู่คนละทิศคนละทางนะคะ อยู่คนละโซนคนละภาคกัน แต่ว่าด้วยสัจจะวาจาที่มีต่อกันระหว่างฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะคะ ได้ให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่านะคะ ถ้าคุณเชื่อใจคุณ ถ้าคุณมั่นใจในตัวคุณ คุณเชื่อใจของตัวคุณเอง ขอให้คุณเชื่อใจฉัน เหมือนฉันเชื่อใจฉัน ฉันจึงเชื่อใจคุณนะคะ เป็นคำมั่นสัญญาที่แบบว่าเอาใจผสานใจนะคะ นี่คือคำมั่นสัญญา โดยที่แบบว่าต่างฝ่ายต่างมองตากันก็รู้ซึ้งนะคะ เข้าใจถึงซึ่งกันและกัน แค่สบตาก็เข้าใจนะคะ เหมือนกับว่าเราอยู่ร่วมกันมานานนะคะ บัดทีนี้นะคะ ด้วยแบบว่าต่างฝ่ายต่างก็มีบุญบารมีนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็มีบารมี ผู้หญิงก็เป็นคนสาธารณะ สวย ทรงเสน่ห์นะคะ เป็นจุดโฟกัสของหลายๆคน ผู้ชายก็เป็นคนที่หล่อ ทรงเสน่ห์ เป็นจุดโฟกัสของเพศหญิงคือกันนะคะ ของสาวๆคือกัน บัดทีนี้ ในเมื่อเทวดากับนางฟ้ามาเจอกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างมีดีเสมอกัน หรืออาจจะเหนือกว่ากัน ก็คือฝ่ายหญิงอาจจะเหนือกว่านะคะ บัดทีนี้ด้วยระยะทาง ด้วยระยะห่างนะคะ ด้วยภาระหน้าที่ของแต่ละฝ่ายนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เกิดมีมือที่สามขึ้นมายุแยงตะแคงรั่ว โดยว่าฝ่ายชายเป็นคนมีเสน่ห์คือกันนะคะ เผอิญฝ่ายชายนะคะ มันก็ลงล็อก เว้าอีหยังมันก็ตรงกับสถานการณ์ที่แบบว่าผู้หญิงบ่ได้อยู่ ณ จุดนั้นพอดีนะคะ บัดทีนี้ก็เลยคิดหน่อยไปหน่อยนะคะฝ่ายชายคิดหน่อยไปหน่อย ก็เลย ตัด ผู้หญิงออกจากทางโลกออนไลน์ขาดการติดต่อกัน แต่ตลอดระยะเวลานะคะ ผู้หญิงเขารู้ตัวดีนะคะ ว่าเขาต้องถูกแทงข้างหลังแน่นอน เพราะว่าเขาพยายามจับพฤติกรรมของมือที่สามคนนี้มาพักหนึ่งแล้วนะคะ และทีนี้เขาก็เลยมาตรวจสอบทางโลกออนไลน์ในขณะที่เขาออกไปปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ ก็เลยถูกตัดออกไป ด้วยแบบว่าแรงทิฐินะคะ แรงทิฐิของผู้หญิงเป็นคนที่ทรงเสน่ห์ สวย รวย เก่ง เธอทำกับฉันอย่างนี้ ฉันก็ไม่ง้อเธอเหมือนกัน ฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่า ค่อนข้างที่แบบว่าไม่ว่าอะไรจะถึงหูฝ่ายหญิงเร็วมากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างกว้างขวาง และเป็นคนที่ค่อนข้าง คือเป็นที่รักของทุกคนนะคะ ผู้หญิงก็เลยตัดสินใจ ฉันจะไม่ร่วมลงเรือกับเธอ ตัดสินใจออกจากทุกวิถีทางที่เป็นวงจรนะคะ ที่จะเชื่อมต่อกับ คนรักของเธอนะคะ เธอก็ตัดออกก่อน ชิงตัดออกก่อน ในระยะเวลานั้นกว่าฝ่ายชายจะตั้งสติได้นะคะ ด้วยแบบว่าแรงทิฐิหรือเปล่าหรือคิดน้อยไปหน่อย ไปเชื่อคำเว้าของบุคคลที่สาม ระยะเวลาหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวัน แต่มันเฮ็ดให้ฝ่ายหญิงเขาเจ็บปวดทุกข์ทรมานจิตใจ เขาก็จึงชิงตัดคุณออกไปด้วยคือกัน ตัดทุกเส้นทางคือกัน ฝ่ายชายระยะเวลาหนึ่งคืนกับหนึ่งวัน ได้กลับมาขอสื่อสารทางโลกออนไลน์นะคะ แม้ว่าฝ่ายหญิงจะรับมาอีกครั้งหนึ่งในโลกออนไลน์ แต่ว่าใจของเธอแหลกสลายแล้ว ถ้าหากต่อไปข้างหน้าผู้หญิงเขาจะมองไปว่า ถ้าหากฝืนเฮายังคบกันต่อไปข้างหน้า เธอก็คงจะมีพฤติกรรมและนิสัยเช่นเดิมนะคะ ฉันไม่อยากเจ็บซ้ำซ้อนอีกแล้ว ว่าจั่งซี้นะคะ มันก็เลยสถานการณ์บ่คือเก่านะคะ บ่คือเก่าคือเดิมจั่งซี้นะแหมค่ะ จั่งได้เกิดบทเพลงนี้นะคะ เพลงนี้นะคะ เป็นในเชิงที่แบบว่า มาในรูปแบบที่แบบว่า ตัดพ้อ น้อยใจ ทิฐินะคะ ทิฐิด้วยนะคะ ด้วยว่า ในลักษณะที่ว่า ฉันก็เลิศอะ ฉันก็เชิดอะ ฉันไม่ผิด ฉันจะไปง้อเธอทำไม ลักษณะนี้นะคะ ก็เลยเกิดบทเพลงที่แบบว่า เกลียดคนหน้าโง่ ว่าซั่นนะคะ เพลงนี้นะคะ คือบทเพลงนี้นําพรไกด์มา ประมาณ เกือบ 30 กว่ารอบ 40 กว่ารอบแล้วนะคะ ตั้งแต่มื้อวานกับมื้อนี้นะคะ แต่ด้วยที่แบบว่าตอนนี้นําพรยังบ่มีพลังเสียงนะคะ นําพรยังกินยาอยู่ กินยารักษาอาการกรดไหลย้อนนะคะ โดยว่ามีการพักผ่อนบ่เพียงพอเนาะ มีการพักผ่อนบ่เพียงพอ และก็กรำงานเกินไปจนลืมเวลากินข้าวนะคะ จั่งใด FC ก็ลองมาฟังเบิ่งนะคะ เนื้อหาสาระสมมุติลงตัวแล้วนะคะ นําพรจะต้องซ้อมบ่อยๆนะคะ เพลงนี้จะต้องคลอดก่อนสิ้นปี 65 นะคะ เพื่อว่าจะส่งไปกระแทกใจใครบางคนที่อยู่ในบทเพลงนี้หรือเปล่านะคะ เรามาฟังกันนะคะ FC ฟังคำใครมา ทำหน้าตางอนงำ ไม่ถามสักคำ ว่าใครโดนยำกันแน่ คำพูดคนเดียวยายจึงไม่เหลียวมาแล คิดหรือว่าฉันจะแคร์ นี่ก็คนแน่เหมือนกัน สวรรค์ไม่โปรด ไม่ต้องไปโทษใครทั้งนั้น ถามตัวเองก็แล้วกัน ว่าควรที่ฉันจะง้อหรือไม่ ผู้หญิงต้องหึง ข่าวลือสาวหึงทั่วไทย และฉันจะอยู่ทำไร จึงต้องลาไกลคนใจโลเล ขี้หกทั้งแพ้ ขี้หกทั้งเพ แท้เด้อ้าย จำจึงต้องตัดใจ โบกมือลาไกล อยู่ไปกลัวช้ำ ไม่อยากลงเรือ อยู่ร่วมกับคนใจดำ แค่เพียงคำพูดไม่กี่คำ เกลียดคนใจดำ ทำตัวโง่ สวรรค์ไม่โปรด ไม่ต้องไปโทษใครทั้งนั้น ถามตัวเองก็แล้วกัน ว่าควรที่ฉันจะง้อหรือไม่ ผู้หญิงต้องหึง ข่าวลือสาวหึงทั่วไทย และฉันจะอยู่ทำไร จึงต้องลาไกลคนใจโลเล ขี้หกทั้งแพ้ ขี้หกทั้งเพ แท้เด้อ้าย จำจึงต้องตัดใจ โบกมือลาไกล อยู่ไปกลัวช้ำ ไม่อยากลงเรือ อยู่ร่วมกับคนใจดำ แค่เพียงคนพูดไม่กี่คำ เกลียดคนใจดำ ทำตัวโง่ นี่แหละค่ะ นี่ก็คือบทเพลงเพลงนี้นะคะ พลังเสียงนําพรยังบ่มานะคะ บทเพลงยังบ่ smooth นะคะ เพราะว่านําพรบ่ค่อยสบายนะคะนําพรบ่ค่อยสบายปานใดแต่นําพรอยากไกด์ FC ฟังนะคะ ว่าเพลงนี้แต่งออกมาจาก แบบว่าด้วยแรงบันดาลใจนะคะ ฝากไปกระแทกใจผู้ชายใจดำนะคะ ถ้าผู้ใดเป็นผู้ชายที่หูเบาใจดำ อย่าเลยค่ะ อย่าไปบอกรักผู้หญิงคนอื่น อย่าไปสร้างความหวังให้เขาเจ็บปวดเลยนะคะ คุณจงอยู่กับตัวคุณนั่นแหละนะคะ ถ้าหูเบาแบบนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกนะคะ พยายามซื้อกระทะมาแขวนหูไว้หลายๆ ก่อนจะทำอีหยังไป เพื่อว่าจะบ่ได้ไขว้เขวนะคะ สำหรับบทเพลงนี้ ถ้าหาก FC ถูกอกถูกใจก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้นําพรแน่ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับนําพรนะคะเนาะ แต่ว่าบทเพลงนี้นําพรจะปล่อยออกก่อนสิ้นปี 65 นะคะ เพื่อว่าจะไปกระแทกใจผู้ชายใจดำและหูเบานะคะ เพื่อว่าจะโดนใจใครบางคนนะคะ ฝากพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อว่าจะบ่ได้พลาดในการรับชมการทำคลิปต่อไปของนําพรนะคะ สำหรับมื้อนี้นําพรขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า สบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนกันเด้อจ้า